สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ต้องโชว์ท้อง
ต้องโชว์เก่งพุงนิดหนึ่ง น้องบอลนะคะ น่ารักไหม
น้องนุ่นนี่น้องนุ่นนี่
น้องดุนน้องเบลแอนนาเบล
เล็บที่เอาไปทาสีอะไรก็ได้ค่ะที่เหมาะกับชุดที่สวย
อะไรนะคะ
เล็บที่เอาไป
น้องฮาร์ดมาแล้ว น้องฮาร์ดพี่ปอยกำลังจะประกวดนะคะมิสทิฟฟานี่ปี
ไวเหลือเกินนะ
2017 ใช่ปะอ้าวดุนเมื่อกี้สวยอยู่อ่ะเสียดาย ดุนเรียกว่าทรงอะไรนะ <laughs>
สมควร
โอ๊ยชื่ออะไรนะน้องฮาร์ดบอกหน้าผม
ได้นะ
เบาๆน้องฮาร์ด ม่อนมาถ่ายมุมนี้ให้หน่อยดิ
น้องหา
เตรียมตัวจะเข้าห้องมืดนะคะ
ตรงนี้คือปี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะตรีชฎาหมายเลข 19 นะคะ
ส่งประกวด
จะเข้าร่วมประกวดมิสอะไรสันตยา
นี่สัตยา
เราจะแก้มือนะคะเพราะเราตุ๊บตอนนั้น
เราเคยไปลองหาตยายปีนี้แล้วจะกลับมาแก้มือ่
ใช ค่ะ
ส่งประกวดโดย
เอาแสงไฟ อะไรคะ
สวนลำไย
แล้วที่เราทำฉันอะ
นะประกวดนางสาวลำพูน
นี่คือทะเลาะกันไปมั่วหมดแล้วนะคะตอนนี้
โอ๊ย ใช่ผม
ยูทำกู
ถ่าย teaser ละครค่ะ
มีคนดูบ้างยังอ่ะ
โอเค
สวัสดี200 คน
ได้
บอกคนไม่ได้นี่เป็นความลับ
ค่ะ เอ้า ไม่บอกหรอกว่าทำอะไร
เดี๋ยวรู้แล้ว
ใคร
เสียงคนพากย์เป็นไงคะ
ค่ะ
เสียงเอวอนอ่ะ
ครับ
เขาต้องเสียงขนาดนั้นนะงงมากเลยอ่ะนี่ไงหมอนผมใครตามหาหมอนผมอยู่
นี่ของเรา
สวัสดี 230 คนนะคะ
I love it กี่คนแล้วคะ
สวัสดี 235 คนค่ะ
โอเค
สวัสดี235คนและอีก20ล้านคนที่บล็อกนะคะ
ดูนุนเอานี้ขึ้นให้หน่อยสิคะ
ทุกคนกำลังจะไปสู่
ไม่บอกหรอกว่าทำอะไร
ทำไมเสียงเอวอนต้องขนาดนั้นอ่ะ
ม่อนวันนี้อยากไปเดินในนี้จังเลยอ่ะ
อะไรด้วย
ต้นไม้อ่ะ
โอเค for you
เดี๋ยวขอดูเสียงเอวอนหน่อยนะ
จะชวนพี่สายไปปะ อะไรนะที่พี่ตั้มใส่หน้านั้นนะที่พี่ตั้มถ่ายรูปตรงนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ Star Wars ชื่ออะไรนะ
มาส
อามิดาล่า ตอนนี้พี่สายเหมือนอามิดาล่า
เราดูนางละครนางแค้นนะคะพี่ปอย
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค
สวย
ฝากละครเรื่องนางแค้นด้วยนะคะ วันที่เท่าไหร่นะ3 เมษายนใช่ปะ
3 เมษาค่ะ ช่อง workpoint 23ค่ะ
คืนวันจันทร์ ช่อง Workpoint นะคะ วันจันทร์ที่ 23 3 ทุ่มเอ้ย
ที่สาม
วันจันทร์ที่ 3
ช่อง 23
ช่อง 23 น้องดุลทำผมสวยไหมคะ พี่ตั้มแต่งหน้าสวยไหมคะ
สวยที่หลุด
ฮาร์ดบอกว่า พี่ตายคือฝ่าย mini heart
น้องฮาร์ดฮาร์ดวันนี้ไปเดินจตุจักรกันไหมเร็วๆพูดสิ
บอกว่าอะไรนะ
บอกว่าพี่สายเป็น mini heart
ว่าพี่ตายเป็นแสบแบบเป็นแสบ mini heart
สวัสดี283 296ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน shading นิดนึงนะคะ เพราะหน้าบานนิดนึงค่ะ น้องดุลวันนี้แกนม้วนผมน้องดุลเล็กมากนะคะ นางมีเทคนิค ใช่ปะ โอ้ห้ามบอกห้ามบอกขอโทษขอโทษ
น้องฮาร์ดบอกไปเวอร์
ชัวร์เปล่าน้องฮันมาเจอพี่กี่โมง ฮันมาเจอพี่กี่โมง ชวนโยชิไปด้วยดิ
ตัวอย่างละครนางแค้นน่ากลัว น่าดูมาก
นางแค้นเลิศมากนะคะ พูดเลยคำเดียว รับรองว่า มีแซ่บมากอ่ะ ไม่มีการแอบเสียงกันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ เสียงก็โป๊ะ แต่ว่าโอเค อย่าไปซีเรียสใช่ไหมคะ โป๊ะบ้างอะไรบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะพี่ตั้ม อามีดาล่านะคะ ผมข้างหน้านี่ทำไงอ่ะ
สักครู่จ้า
สวัสดีค่ะ
ไหนคะดูหน่อยขาเล่นไหม ว้าว คนเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำไมเราลืมถ่ายเฟอร์ฟูอ่ะ มีอยู่ที่แมน พี่ปอยแนะนำตัวเองเป็นภาษาฮ่องกงหน่อยค่ะ ไปจริงไปจริงฮาร์ดนะคะโทรหาพี่เลยเหรอโทรหาพี่ว่อนก็ได้ค่ะ
โทรหาพี่ดุลก็ได้
โทรหา น้องบอล น้องบอล พี่ดุลบอกว่าให้น้องฮาร์ดโทรหาพี่ดุลก็ได้
มีโดนแดกจริงอะรอบเนี้ยบอกเลย
อ่ะพูดสิจริงไหมบอลว่าจริงหรือไม่จริง
ดุนเออห้ามพูดออกสื่อดุนมันก็คิดจริงเหรอมั้ง
คิดอะไรหรอ
อ่ะมึงกูพูดเลยตรงๆไม่ต้องแปล
ยังไม่เคยพูด
แคนดี้สวัสดีค่ะ 你好，
หลายสี
你好，我將係10月5號晏晝4點鐘。
นี่เฮา
อุ้ยน้องฮาร์ดหัวเราะใหญ่เลย โอ้ย เมื่อย ไม่รู้อ่ะเอ้ยไม่เราไม่ต้องทาลิปตรงนี้เราทาตรงนู้นเอาลิปสีแดงนี่ไงที่เราซื้อมาใหม่ไง เราทาแบบอย่างนี้สวยกว่าอันนั้นวะ ทรงผมเขาเรียกทรงอะไรคะ ทรงอะไรอ่ะ
ทรง5 บาท
ทรงเลยนะคะ
5 บาท
เป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่าทำ5 บาทก็ต้องทอน
อะไรของดุล
เพราะว่าไม่ถึง5 บาท
คือทำเร็วมากใช่ปะแต่ว่าถ้าทำเป็นก้อนอะไรอย่างนั้นไม่สวยเหรอ
เป็นนักร้องหรือเปล่า
ก็เราแอบชอบอ่ะ เปล่าค่ะไม่ได้แต่งเพลิงพระนางค่ะ
ไม่ทางอะไร
ทำไมอ่ะเอาขอดูอย่างนี้นะทำไมถึงคิดว่าเป็นเพลิงพระนางคะ โอเค Show your body อืม อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่ต้องปิดตานิดนึง โอเคเลย ดุลเก่งที่สุด
พี่แมนครับ อ่า ครับผม
นานหน่อยแต่ชัวร์
พี่แมนเดินเข้ามาเลยครับ
ช่างทำผมหล่อจังเลยค่ะวิตาย
หน้าประตูเลยครับ
ใครชม
รู้สึกว่าจะเป็น ดารานะคะดาราผู้ชายชม ว่าพี่ว่าช่างผมหล่อจังเลย
เวอร์
add ไลน์ได้นะคะอเล็กซันดุล
โทษนะครับ รบกวนหน่อยครับ
Later สวัสดีค่ะ500คนแล้วนะคะ
อุ้ย I'm sorry ว่าอะไรเนี่ย
ทำอะไร เราจะเอาข้างหน้าลงหรือจะเอาข้างหน้าลง อ๋อโอเค โอเค เออเก่ง
ไม่ลง
ดูอย่างเงี้ยทำไงอ่ะให้มันแบบ
ไม่ต้องทำไงดี
ทำไงให้มันลงอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
มีความเจ้าสาวเช้านิดนึง
ที่เหล็ก
มีความอะไรนะ
เจ้าสาวเช้า ทรงตักบาตรเช้า
จริงเหรอ
สวย
นี่คือทรงสะบัดเช้าเหรอ ใครพูดหล่อย
เขาบอกร้อย
ร้อยเหรอพูดว่าร้อย
ร้อยแรง
งานอะไรเซอร์ไพรส์ค่ะบอกไม่ได้ค่ะ
เจอกันได้ที่พารากอนนะคะวันนี้
อุ้ยตาย เดี๋ยวมีคนไป
รับค่ะ
เจอกันได้ที่ จตุจักรนะคะ
จะทำอะไรคะเธอ
ต้นไม้
เวลานี้เนี่ยนะ
ตลาดกลางคืนจ้าดุล
at night
เลิศลาก ปิดเที่ยงคืนเด้อ
เดินคุณจักรแลเปียก
โหฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวยลาก
ง่วงเหรอ
ฮะ
น้องบอลขอมะม่วงหน่อย
มะม่วงไหน
อันนั้น
นั่นไง
อันนั้น
น
อย่า
ในจานมันเปรี้ยวคู่
นนอยู่ในถาดไง
ออนใหม่เหรอ
อะไรก็ได้
อัน
อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยว
ใหม่ อันใหญ่ใหญ่
กะหรี่ปูอยู่ในจาน
นั่นเรากินแค่เนี้ย
อ้าว
วันนี้แม่สวยเป็นพิเศษ10 10 10ไม่สบายแล้วใช่ไหม อาการกำเริบเหรอ
ระดับส้ม
ให้กำลังใจพี่ตั้มหน่อยนะคะพี่ตั้มไม่ค่อยสบาย ร้อนใน ทำไมสวยจังเลยคะอเล็กซานโด
ใครใส่ต้มหูให้
โอหรือไม่โอใส่เอง
ไม่ใช่ต้องบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งใส่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเกี่ยวผม
ไม่ใส่ได้ไม่เป็นหรอใส่เถอะ
นี่ไงข้างแต่ขนาด
นี่เนาะ นี่ได้ข่าวว่าออกไปนั่งแต่งหน้า <laughs> ช็อตนั่งแต่งหน้าผมพ่อโอ้โห
นี่ช็อตอะไรนะ
นั่งแต่งหน้า
เอาตายละ
เหมือนนั่งแต่งหน้าจะขึ้นโชว์ไง
ขึ้นชก
เป็นน้องสาวน้องโมค่ะ
นี่ในฝั่งเนี้ย
กับน้องน้อยหน่า อันนี้ยาวกว่าป่ะหรือเป็นเรื่องปกติมันต้องยาวกว่าอยู่ละ
ยาวกว่า
ไม่น่าจะไม่แตก
อ๋อโอเคโอเค
ข้างในมันยาวกว่าข้าง
คือมันเป็นที่มาเป็นแบบนี้นะคะ มีวันมือโอเคได้
เอาเหมือนกัน
จริงเหรอ แม่เราแต่ดูพี่ว่าสั้นสวยแล้วนะ จริงๆพี่พลอยสวัสดีค่ะ
แต่ขอจับข้างหน้า
เลอชู อะไรนะ
ความผม
โอเค
ได้ดูซีละครพี่อ้ำทำไมจะไม่ได้ดูคะเพลิงพระนาง
ไหน
นางแค้นปังมากเหมือนกันนะคะ
ไหนลองร้องดิ เออสวย
อุ้ยเจ็บทนได้ เพราะว่าดุลบอกว่าอะไรนะ
เลือดไม่ออกอย่าบอกว่าเจ็บ
อดทนหน่อยนะแม่
เลือดออกอย่าบอกว่าเจ็บ
เลือดไม่ออก
ชอบอ่ะ
ชอบคำนี้
อืม
พี่ฮุนโซ
เอากิ๊บกิ๊บหัวแล้วนะครับเผื่อลองสมมติ
ขอยืนเลยได้ไหมคะ
ได้จ้า
พร้อมยัง พี่ดุลทำผมสวยมากๆค่ะ
จ้างได้หมด
จ้างได้นะคะ
ตอนนี้ไปทำหางก็ชอบ
ตรงนี้นะ ต้องเอากิ๊บดันกิ๊บติด
เป็นไง
นี่อะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ เก็บ พี่โยขอบคุณค่ะ สุวิสุ อ่านว่าอะไรสุวิจิตราเหรอคะทวีระสิริ โจลี่โจมะดุลพี่โจ พี่โจสวัสดีค่ะ มาชา เฟอร์ฟู ใส่หมอนในนี้นึงได้ปะใส่หมอนนิดนึง
ไปแล้ว
พี่ดุลรับสอนทำผมหรือเปล่า ยิ้มแบบมีเลสนาใน
ไม่มี
พร้อมยังปะ นิชาหมึก Chanel number 5 เหรอไปดูฉากกันดิ ว้าว เอายัง
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยกูเกลียดทำไมทำอะไรก็สวย
อะไรวะ
นั่งนั่ง
สวยไหม ไหนดูดิ ไหน โอ้โห
ขอลิปสติกด้วย
นี่มันไข่มุกเอเชียปะ
เฮ้
ไข่มุกเอเชียปะ
ยไว
ไข่มุกเอเชียปะ
ไข่มุกเอเชีย
ฮะ
พี่ตั้มต้องขอลิปสติกด้วยใช่ปะ เฟอร์ฟูคือดีมาก ติช่าผอมสุด สเตย์ค่ะ สเตย์เอ ลูกเลือดเอ
มันมาด้วยกันมันไม่ได้มาด้วยกันนี่อันนี้
คือว่าทาลิปสีแดงใช่ปะ
เดี๋ยวไว้ค่อยถ้ามีเวลา insert คัดเผื่อไม่พอ
จ๋า
ทุกคนถ่ายดูดีมาก
ถ่ายอีกถ่ายอีก
แอบเหน็บตรงหางนี้ หาง
พี่ปอยงามหลาย FC จากประเทศลาวสวัสดีเจ้าโอ้ยไม่ใช่สวัสดีเด้อ
Excuse me.
ปอยพูดถูกพูดผิดอ่ะปอยพูด ปากสีนี้ก็สวยแล้วค่ะแม่เข้ากับชุด ใช่แต่ว่าในฉากเขาบอกให้ทาลิปสีแดง
ไม่ทาแดงก็ได้พี่ปอย
รอ
ทาสีไหน
เดี๋ยวแบบ
นี้ก็สวย
ก็ได้
เป็นปัดปัดเอออันนี้
แล้วเหรอ เอาเหรอเอองั้นไม่ต้องทาสีนี้เนาะ
ถ้าย้ำด้วยสีนี้ก็ได้ค่ะ
งั้นต้องทาสีที่ปอยอันที่ปอยบอกอยู่ในกระเป๋าปอยอะ แม็กอยู่ ฉ่ำมงหยาไหมคะ
เริ่มเย็นๆแล้ว
เริ่มเย็นแล้วเหรอเดินมานิดเดียวเย็นแล้วเหรอ
พี่ปอยเดี๋ยวเดินไปฉากนะ
จ้ะ
แต่ว่านี้ก็ไม่มีเลย
มันคือสีเหมือนรองพื้นนี่แหละไม่เปื้อน สวยดีสีนี้ สีปากสวยแล้วนะพี่คุณโซก็บอกคุณโรสสวัสดีค่ะนางเจ วิไลนาฏศิลป์ วิชาดา สวัสดีค่ะ คุณอันนี้ว่าอ่านถูกปะซิร็อกโคเนาะ คุณบอย ขอบคุณนะจ๊ะ
มันใส่ยากปะ
ปลายปลายฟ้าปลายฟ้า
โอเคเดี๋ยวหนูเอาใส่ในฉากนะ ให้ถอดก่อน เอาสองข้างเลยเพราะว่ามันต้องแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวไม่มี
พี่คิงค่ะอันนี้ถูกแล้วใช่ปะคะ
พี่ปอยเดี๋ยวเขาขอถอดตุ้มหูนะ เอาพี่ปอยแต่งหน้าไปก่อนแล้วค่อยใส่
โอเค
ไอตัวนั้นไม่ผ่านอะไรนะรูปหัวใจ ถึงว่าเมื่อกี้มันเป็นรูปหัวใจอยู่ไหมตอนหลังเป็นรูปหน้าบึ้งผ่าน
มีความพยายามปะ ไม่เอาละยาก ไปละ บาย
มาลอง